หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอนเกมสังหารดั๊กกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ 21 จ่าดาวเหนือเสร็จจากการแก้เกมยุ่งๆให้ลูกทีมเราหันมาทางสาวคนรักอีกครั้งเห็นกำลังก้มๆเงยๆอยู่กับการเขียนข่าวอยากพูดว่าทำไมนานจังแต่ก็กลัวเป็นการรบกวนสมาธิเลยต้องเงียบสู้สาทำใจเย็นทั้งที่ไฟเกือบร้อยกองกำลังสุมอยู่ในหัวอก ล้วงบุหรี่ออกมาจุดสูบเพื่อดับอารมณ์ในสมองเร่งใช้ความคิดอย่างหนักหน่วงต่อปัญหาที่ไอ้นบรายงานเข้ามา เวียดกงหายไปหายไปได้อย่างไรมันต้องเคลื่อนย้ายกำลังไปปฏิบัติการณเป้าหมายแห่งใดแห่งหนึ่งแน่คิดตามประสาเวียดกงมนุษย์ผู้เกิดมาเพื่อทำการรบโดยเฉพาะถือคติศัตรูอยู่ไหนต้องไปที่นั่นหรือว่ามันรู้แล้วว่านักรบรับจ้างเข้ามาในพื้นที่เวียดกงหนีเพราะไม่อยากสู้หรือเตรียมแผนซ้อนแผนนึกถึงเหตุผลข้อนี้ขึ้นมาตัดสินใจเรียกวิทยุทันที เล็กเปียก ครับพี่ไอ้18ตัวนั้นเป็นไงบ้างส่งข่าวสิ ปกติครับพี่นอนอุตุเป็นงูเหลือมเลยนับยอดสิครบเท่าเดิมหรือเปล่าครบสิพี่ของมันเห็นเห็นกันอยู่มันจะหายไปได้ยังไงเว้นเสียแต่หายตัวได้เท่านั้นแหละอย่าประมาทฝีมือไอ้พวกนี้นะเว้ยขนาดเวียดกงธรรมดาธรรมดาทั้ง 70-80 คนยังหนีไปจากสายตาพวกเราที่ป่าคาซะเลยอะไรกันพี่อำหรือเปล่าพี่ไม่อำแล้วก็ไม่อมไม่ดูดอะไรทั้งนั้นน่ะชุดป่าคาเกิดปัญหาเวียดกงหายตัวไปเฉยๆโดยไม่ระแคะระคายแล้วก็ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลยตอนนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้ด้วยว่ามันหลบหน้าหนีไปทางไหนบ้าแล้วมั้งไอ้นบคนตั้ง10ตาไม่เห็นก็เกินไปละก็นั่นน่ะสิถึงต้องถามยังไงเราชุดของมึงนี่ดักกงล้วนๆนะเพราะฉะนั้นความสามารถมันย่อมสูงกว่าไอ้พวกโน้นแน่ยังไงยังไงแล้วก็จับตาดูแล้ววิเคราะห์ให้ดีเพราะไอ้18ตัวนี้แหละที่จะเป็นสะพานทอดไปหาไอ้ผบ.พันของมันน่ะโถพี่ผมก็เชื่ออย่างพี่นี่แหละแต่ยังสงสัยว่าในอีก6คนที่พี่ว่าทำไมมันยังมาไม่ถึงอีกอะนั่นก็เหมือนกันมันอาจจะแยกหรือหลบออกไปทำภารกิจอย่างอื่นอะไรสักอย่างก็ได้ตัวอย่างสิพี่เกาะติดเป้าหมายซุ่มโจมตีหาข่าวพิสูจน์ทราบอะไรทำนองเนี้ย แล้วพี่ไม่คิดว่ามันไปหาผบ.พันของมันเพื่อรายงานผลงานหรือรับมอบงานใหม่บ้างเหรอพี่เออใช่ใช่ยุทธวิธีของดักกงข้อหนึ่งก็คือไม่อยู่รวมตัวเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็ไม่อยู่ในพื้นที่ที่ตั้งกองบัญชาการด้วยเหตุผลข้อหลังของมึงมีน้ำหนักมากกว่าเล็กแล้วพี่จะให้ทำไงต่อไปยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นประกบต่อไปตอนนี้ไฟฟลาเวอร์กำลังถอดรหัสวิทยุเพิ่งได้รับข่าวมาใหม่ๆสดๆร้อนๆในสนามรบนี่แหละคิดว่าถ้ารู้ข้อความจากข่าวอาจมีประโยชน์กับงานของเราบ้างก็ได้รออีกนิดก็แล้วกันโอเคครับพี่ทั้งสองระงับวิทยุจ่าดาวเหนือเห็นวันนาเงยหน้าขึ้นถอด earphone ออกจากหูแล้วอ่านทบทวนข้อความข่าวในกระดาษบนลายมือตัวเองอีกครั้ง ข่าวว่าไงวันนาเดี๋ยวก่อนครับพี่อ้ายวันนายังทบทวนไม่จบไม่ต้องทบทวนหรอกขาดตรงไหนพี่อ้ายรู้เองนี่ค่ะพี่อ้ายข่าวเวียดกงดักกงพันโทโวตรันจาค่ะ หัวหน้าทีมนักรบรับจ้างแสดงอาการดีใจออกมาอย่างเห็นได้ชัดทั้งท่าทางแววตาสาวสวยรู้สึกเป็นปลื้มเมื่อสามารถสร้างผลงานให้ประจักษ์ได้แม้เป็นผลงานชิ้นแรกก็ถือว่าตรงเป้าเป็นข่าวการรบที่ทันสมัยทันเหตุการณ์อย่างนี้น่าจะถือเป็นความภาคภูมิใจจ่าดาวเหนือรับกระดาษข่าวใบนั้นมาถือไว้เห็นอักษรภาษาลาวสวยงามเป็นระเบียบอ่านง่ายแสดงว่าตั้งใจเขียนสำหรับคนไม่ใช่เจ้าของภาษาโดยเฉพาะนักรบรับจ้างอยากถามถึงวิธีการได้มาซึ่งข่าวครั้งนี้แต่เห็นว่าเนื้อข่าวมีความสำคัญกว่าจึงระงับคำถามไว้ก่อนแล้วตั้งใจอ่าน จาก B7 ถึงสหายนักรบ B34 ขณะนี้ศัตรูหมายเลข1นักรบรับจ้างเข้าเกาะติดสหายนักรบให้เร่งปฏิบัติการ 1. ถอนกำลังจาก B528 ไปสมทบ B36 ที่ B520 เป็นการด่วนจงหลบออกจากพื้นที่อย่าให้ศัตรูรู้ตัวเป็นอันขาดทำลายหลักฐานการเข้าอยู่ทุกชนิด 2. จัดกำลังสหายนักรบจรยุทธ์2ชุดทำการลวงศัตรูไปที่ B565 สมทบกำลังกับ B42 เข้าทำการสลายกำลังศัตรูแล้วไปฝังตัวรออยู่ที่ B559 จ่าดาวเหนืออ่านข้อความนั้นซ้ำสองเที่ยวด้วยความไม่เชื่อสายตาข้อความบางตอนกล่าวถึงทีมงานนักรบรับจ้างโดยตรงแต่ข้อความบางอย่างไม่รู้เรื่อง วันนา B7 หมายถึงใคร B หมายถึงพื้นที่ทุ่งไหหินตอนใต้ B7 หมายถึงพันโทโวตรันจาค่ะรหัส1ตัวหมายถึงผบ.หน่วยระดับกองพันแล้ว B34 36 นี่ล่ะเลข2ตัวหมายถึงหน่วยปฏิบัติการระดับกองร้อยหรือหน่วยจรยุทธ์เฉพาะพื้นที่ค่ะ B520 528 อะไรพวกนี้ล่ะเลข3ตัวเนี่ยหมายถึงสถานที่ค่ะเลข3ตัวพี่อ้ายไม่รู้เหรอครับมันเป็นเลขความสูงของยอดเขาค่ะทำไมเวียดกงใช้ตัวเลขเรียกชื่อสถานที่เวียดกงไม่รู้จักชื่อจริงของภูเขาเพราะไม่ใช่คนลาวในพื้นที่แต่เวียดกงมีแผนที่ที่เป็นของกองทัพอเมริกันแบบเดียวกันกับที่เราใช้นี่แหละค่ะเวียดกงเลยเรียกเอาตามนั้นสะดวกดีแล้วก็ง่ายดีด้วย ทันทีที่รู้ความหมายของรหัสจ่าดาวเหนือล้วงแผนที่ออกมาจากซอกอกกางแผ่ลงบนพื้นค้นหาตัวเลขความสูงของระดับยอดเขาตามคำบอกเริ่มจากจุดที่ตั้งปัจจุบันของเวียดกงก่อนแล้วไล่ลำดับออกทางข้างสูงขึ้นไปหรือต่ำลงมาเสร็จกูแน่ไอโวตันจาพี่อ้ายแล้วพี่อ้ายนพพันธ์กับพี่อ้ายยุทธพงศ์ล่ะคะใช่ไอ้นพเกือบถูกหลอกไปติดกับเสร็จแล้วไหมล่ะคำรามเสียงในลำคอถึงศัตรูตัวสำคัญแล้วนึกถึงลูกน้องตัวเองวันนาไม่รู้เรื่องของไอ้นพเลยชักสงสัยแต่เห็นคนรักไม่ว่างให้ถามจึงอดใจเฉยไว้ก่อน นอสตาจากซาลูนเปลี่ยน จากซาลูนทุกอย่างยังปกติตอนนี้ผมออกจากจุดเดิมมาได้สักกิโลกว่าไม่ได้ถามตอนนี้รู้แล้วว่าเวียดโกงเพื่อนมึงหายไปไหนไปทางไหนพี่เมื่อกี้พี่ไม่ได้ถามผมแต่ตอนนี้ผมถามพี่ล่ะโถไอเวนมันกำลังไปสมทบกับเวียดกงที่แซมสันประกบอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมึงติดต่อกันเอาเองว่าจะรวมชุดกันยังไงเสร็จแล้วส่งข่าวด้วยแล้วเรื่องไอ้แก้วเราพี่ให้ทางผมแจ้งหรือพี่จะแจ้งเองมึงแจ้งด้วยเลยรายละเอียดมีเท่านี้แหละเรื่องอื่นเอาไว้ว่ากันตอนเสร็จภารกิจงานนี้ไม่ยาวหรอกฝนตั้งเขามากขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวคงตกใหญ่แน่ครับพี่ standby ไอ้นบขอระงับวิทยุเมื่อรับส่งข่าวเสร็จนักรบรับจ้างมักไม่ชอบแจกแจงเหตุผลให้ยืดยาวแม้แต่การแจ้งข่าวความเคลื่อนไหวของข้าศึกซึ่งเพียงเท่านี้ก็สามารถรับทราบและรับปฏิบัติได้จ่าดาวเหนือหันมาทางสาววรรณาอีกครั้งเมื่อมีเรื่องเก่าต้องสะสางทำความเข้าใจกัน วรรณา ไหนมาพูดเรื่องวิทยุดักฟังให้พี่อ้ายเข้าใจมากกว่านี้หน่อยสิพี่อ้ายจะทำความเข้าใจไปทำไมคะในเมื่อพี่อ้ายมีวรรณาคอยทำแทนให้อยู่แล้วก็ไม่แน่ไงโอกาสหน้าถ้าวรรณาไม่ได้ไปด้วยอ่ะพี่อ้ายอาจต้องช่วยตัวเอง คำพูดประโยคท้ายนักรบรับจ้างพูดด้วยสายตาประหลาดประหลาดเหมือนเจตนาเปิดเผยถึงความในวรรณาเคยถูกหลอกมาแล้วอย่างเช่นเข้าห้องน้ำต้องช่วยตัวเองตัวเองต้องฉี่เองไม่มีใครช่วยฉี่ให้แต่คนพูดกลับเฉยๆไปทางลามกช่วยตัวเองช่วยตัวเองมันหมายถึงอะไรเล่าถ้าไม่ใช่ คราวนี้ขอเอาคำนั้นมาใช้ครั้งวรรณาจึงไม่หลงกล อย่างพี่อ้ายนี่เหรอคะจะยอมช่วยตัวเองของจริงของแท้มีออกเกลื่อนเมืองหาที่ไหนก็ได้แค่จูปากคำเดียวก็มาแล้วโอ้ยจูปากนั้นมันเรียกหมาแล้วจ้าไม่ใช่เรียกคนก็ไม่เป็นไรค่ะระดับพี่อ้ายแล้วเรียกยังไงก็ต้องมาจริงไหมคะวรรณาไม่หลงกลแถมทำท่าจะบุกใหญ่เสียด้วยซ้ำชายชาตรีขืนดันทุลังคิดเอาชนะต่อไปไม่หวังเสียท่าแน่ต้องรีบเลี้ยวกลับมาเรื่องเดิมไปกันใหญ่แล้วพี่อ้ายกำลังพูดถึงเรื่องเครื่องดักฟังคลื่นวิทยุไงกลายเป็นเรื่องจูปากไปได้ไหนบอกพี่อ้ายสิทำไมเครื่องใหญ่ที่กาแล็กซี่ถึงทำงานสู้เครื่องเล็กของวรรณาไม่ได้อย่างวันนี้กาแล็กซี่ดักฟังไม่ได้แต่เครื่องแค่ฝ่ามือเดียวของวรรณาทำได้ใช่ครับพี่อ้ายเครื่องใหญ่ต้องจูนความถี่เฉพาะเราต้องสืบรู้ให้ได้เสียก่อนว่าเครื่องของฝ่ายตรงข้ามความถี่เท่าไหร่แล้วเอามาตั้งที่เครื่องของเราถึงจะรับฟังได้คือฟังได้เฉพาะคลื่นใดคลื่นหนึ่งเท่านั้นแต่เครื่องของวรรณาเป็นแบบรับคลื่นรวมเมื่อใดมีความถี่เกิดขึ้นเครื่องนี้ไปรับได้ทันทีก็แค่นี้เองไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วทำไมเครื่องใหญ่รับคลื่นรวมไม่ได้เหรอไม่ได้ค่ะเครื่องใหญ่ขีดความสามารถรับสูงคือรับคลื่นรวมแล้วก็ทุกคลื่นวิ่งเข้าหาพร้อมกันฟังไม่รู้เรื่องแน่ค่ะเอ้าแล้วเครื่องของวรรณาทำไมไม่เป็นอย่างนั้นที่นี่หรือบริเวณนี้มีคลื่นวิทยุน้อยอย่างดีก็แค่คลื่นเดียวหรือไม่มีเลยเพราะไม่มีการใช้วิทยุนะสิคะโอเคพี่ไอ้เข้าใจแล้วเมื่อจับคลื่นได้แล้วเราก็เอามาถอดรหัสแล้วรหัสนี่ล่ะวรรณามาจากไหนถึงถอดข้อความออกมาได้วรรณาก็รับอยู่เป็นประจำเกือบทุกวันแหละค่ะถ้าพี่ไอ้อยากจำคงต้องใช้เวลาท่องเป็นเดือนหรือไม่ก็คงต้องขี้เกียจก่อนแหละเพราะงานแบบนี้พี่ไอ้คงไม่ชอบไม่ใช่เหรอคะ จริงด้วยแล้ววันนี้พอรู้ไหมว่าที่ตั้งเครื่องส่งเครื่องนั้นมันอยู่ไหนไม่เกิน5กิโลเมตรค่ะทางทิศ285องศาแล้วตรงไหนจุดไหนเป็นที่ตั้งที่แน่นอนเครื่องนี้บอกไม่ได้ค่ะมันบอกแต่ line of sight เป็นแนวเส้นตรงเท่านั้นถ้างั้นเราแก้ปัญหานี้ด้วยการใช้เครื่องดักฟัง2หรือ3เครื่องวางคนละทิศทางจับคลื่นพร้อมกันให้ได้ line of sight หลายๆเส้นเราเอาลายพวกนี้มาตัดกันแบบ back azimuth แผนที่วรรณาคิดว่าตรงจุดตัดใช่ที่ตั้งเครื่องส่งวิทยุไหมถ้าอย่างนั้นใช่ค่ะใช่ 100% เลยโอเคพี่อ้ายรู้แล้วเราควรทำยังไง วันนี้วันนาเรียกลูกน้องของวันนาจากกาแล็กซี่ออกมาสนามกับเราอีก2คนเอาเครื่องแบบนี้ติดตัวมาด้วยพี่ไอ้ต้องการ line of sight อีก2เส้นมีทางทำได้ไหมแล้วงานดักฟังสถานีใหญ่ล่ะคะก็วันนามีคนอีกตั้ง4คนเอามาแค่2เท่านั้นที่เหลือก็ว่าไปสิอันที่จริงอ่ะช่วงนี้ข่าวจากสถานีใหญ่ไม่ได้เร่งด่วนอะไรนักหรอกข่าวไอ้โวตันจาต่างหากเร่งด่วนกว่าได้ตัวไอ้เสือนี่เมื่อไหร่แล้วค่อยกลับไปทางสถานีใหญ่ใหม่ก็ได้ไม่สายเกินไปหรอกไม่ใช่เหรอค่ะงั้นมาดำเนินการตามที่พี่ไอ้สั่งเดี๋ยวนี้เลยค่ะดีอย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าสามารถช่วยงานพี่ไอ้ได้จริงตกลงพี่ไอ้ไม่ทำเองแล้วใช่ไหมคะ พี่ไอ้วันนาทำให้ดีกว่าดีด้วยสบายด้วยมันกว่ากันเยอะเลย